สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมสีสันนะครับ เข้าไปเลย เครื่องค้างแบบนึงนะครับอ่ะ นี่ไงเข้าเกมแล้วนะครับ รอก่อนนะครับ หน้าเกมเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง หน้าเกมเขาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ผมไม่เคยมาเล่นเลย เข้าเกมเลยนะครับ โอเค โอเคนะครับ รอแป๊บหนึ่ง น่าจะเข้านานอยู่ น่าจะใช้เน็ต หรือเปล่า หรือว่าโทรศัพท์ผมค้าง ไม่รู้ แบบรอแป๊บนึงนะครับ น่าก็จะได้แล้ว โอเคครับ เข้ามาในเกมแล้ว เกมมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อ แบบฉีด อ๋อ ฉีดน้ำ เฮ้ย แต่น้ำมันเหมือนสมจริงมากเลยนะ อ๋อ ฉีดน้ำแบบนี้ก็คือเป็นอาณาเขตสีสันนะ นี่ อ๋อ ฉีดฆ่ากันได้ด้วย เจ๋งนะ ดี อะไรอะ มันเอาไว้ทำอะไร อ๋อ มันจมน้ำเหรอ อ๋อ แบบจมน้ำเนาะ โอเค ยิงไป เป็นปืนฉีดน้ำ แต่สนุกมากเลยนะครับ อ๋อ เป็นปืนยิง โอ้ ดีเยี่ยม ถ้าเราลองมุดอีกอะ แบบนี้ ถล่มสี เป็นสีส้ม โอ้ สนุกมาก ชนะเลยนะครับ อย่างง่ายดาย เกมที่สองก็กัน อ๋อ นี่คือผมอยู่สีอะไรอ่ะ อ๋อ มันจะเป็นทีมด้วย อ๋อ ผมอยู่ทีมสีฟ้า เพื่อน เอาด้วย เดี๋ยวเราไปทางนี้ก็แล้วกัน น่าจะต้องใช้เน็ตด้วยไหม ตายไป ตาย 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 เฮ้ย ผมเกือบตายแล้ว แต่ยังดีที่ผมฆ่าเขาได้นะ เฮ้ย เพื่อนโดนฆ่า อ๋อ เพื่อนฆ่าเอง มันมีบอกด้วย จริงอะ เฮ้ย ผมเกือบตาย ผมไปก่อน ช่วยด้วยเพื่อน เขาจะมาบุกอาณาเขตของเราแล้ว ทำไงดี เพื่อน เพื่อน นาย เราจะตายอะ ไม่นะ ตายแล้ว สามารถเกิดใหม่ได้ไหมอะ สีแดงคือนำหน้าเลย โอ้โฆษณาอีกแล้ว โอเค ว่าแล้วทำไมเครื่องค้าง อ๋อ เราสามารถเกิดใหม่ได้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดีมากเพื่อน ฆ่าสีพวกมันไปเลย เดี๋ยวเราไปบุกอาณาเขตสีส้มเอง ไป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  อู้สนุกมาก <laughs> ผมจะโดนฆ่าอีกไหม ฆ่าให้ตายไป อ้าว ผมตายแล้ว บ๊ายบายนะ ลาก่อนเพื่อน เย้ ชนะ อ๋อ ต้องจำกัด ต้อง จำกัดสีแดงด้วย กำจัดไม่ใช่จำกัด สีแดงอยู่ไหนล่ะ อ๋อ ทางนี้เหรอ โอ้ เก็บเรียบเลยนะสีแดง เอ้ย ตายไป ตายไป เขาจะชนะ โอเค มันตาย ดีเยี่ยม โอ้ เดี๋ยวผมจะตายแล้ว แต่เหมือนสีแดงน่าจะได้เปรียบอยู่นะ แต่ตอนนี้ผมขอเอาเป็นอาณาเขตผมก่อนดีกว่า แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เอาจริง เหมือน ROV เลย ผมอยากย่องย่องไป เอา อยู่ด้วย ไปก่อน แต่มันก็ดีนะ แบบว่ายน้ำเนาะ สนุกดี อ้าว สีแดงน้อยกว่าเรานี่ อ๋อ มันเกี่ยวด้วย นี่ดูตรงนี้ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ตรงนี้ ตรงนี้เอง โอ้ย นี่ตรงนี้นะครับ จะเป็นตรงนี้เลยนะ เขาจะบอกว่าอยู่ มันเหลือวิ ถ้าเราอาณาเขตเยอะกว่าเราก็ชนะ ถ้าเวลาวิมันหมดแล้วนะ มันไม่ต้องนับกันอยู่ที่จำกัด ค่าป้อมมันก็ได้ มันอยู่ที่อาณาเขตสีของเราด้วย เนาะ โอเค ผมชนะ บ๊ายบาย